ร้านนี้หอมจัง อาทสุดนะคะ คุณชายหมูกรอบ ร้านแม่ปูนาสวัสดีค่ะ ปูนาฟ้าใสพระราม2ค่ะเพื่อนๆ
รับอะไรสั่งได้นะคะ
น้ำยาปูใบแปะ น่ารักนะ เหมือนโรงหนังเลยค่ะ มีมุมไหว้พระทำบุญนะคะนี่ทุเรียนขีดละ89ค่ะ จัดงานน่ารักแล้วเขาก็ทำเป็นแบบเหมือนย้อนยุคอะนะคะ ยุค70 80 90เนี่ยปนๆกัน Chef's Table ค่ะ กิกกี้บะหมี่หมูแดง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โอ้โห ลาบูบูก็มี แว่นกันแดด ตรงนี้เป็นหลังชิงช้าสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่หน้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานวัดนะคะ งานวัดเทศกาลเที่ยวงานวัดค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวลิศจะให้ดูนะคะ น้องนมเย็นนะคะ รถไฟฟ้านะคะ สายสีชมพู วงแหวนรามอินทราค่ะ สถานีนี้นะคะ รอบที่แล้วมานะ ยังไม่เสร็จเลย ก็ไม่ได้มานานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ งานนะคะ จัดวันที่ 9 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 นะคะ ข้างในมีอาหารเมนู กว่าพันเมนูนะคะ เยอะ แล้วก็มีหลายร้านมาก ตรงนี้นี่ช่วงเย็นๆนะคะ เขาก็จะเปิดให้น้องๆหนูๆมาเล่นกันนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เปิดประมาณบ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่มทุกวันนะคะ กรณีฝนตกก็งดบริการนะคะ เมื่อกี้ลิศนั่งรถเมล์สาย 26 มาค่ะ ยังกับรถไฟเหาะติ นี่นะคะ ประตูทางเข้า อันนี้ลิศเข้าประตูที่1นะคะ ย้อนวันวานงานวัด3ทศวรรษค่ะ ก็มีศิลปินนะคะ มาหลายท่านมากค่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปด้านในกันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ที่ลิศมานะคะ คือวันที่ 13 พฤษภาคม พศ 2567 ค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ ก็ 11:23 น.คือก่อนหน้านี้ลิศพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดนัดกรมส่งเสริมการเกษตรที่ตรง BTS มหาวิทยาลัยเกษตรมาค่ะ ก็เลยนั่งรถต่อมานะคะ อีกสักประมาณ 20 นาที 25 นาทีอะค่ะ ก็ถึง แต่รถไม่ติดนะคะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วจนคุณป้าร้องขอชีวิตอะค่ะเพื่อนๆ เสื้อผ้าสัตว์ก็มี เครื่องเงินนะคะ เริ่มเข้าทางโซนของกินแล้ว ในเกาะค่ะ ทอดแหลกนะคะ หมูทอด ไก่ทอด ปลาทอด น้ำพริกน้ำปูนะคะ ร้านปูนาฟ้าใสนะคะ ร้านแม่ปูนาสวัสดีค่ะ ปูนาฟ้าใสพระราม2ค่ะเพื่อนๆ ขยับนะคะ แม่ปูนาออกงานที่นี่นะ แวะมาได้ค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ครัวอรัญญาค่ะ
น้ำเงินกัน เอาอะไรมาแน่เลย หาที่ตอแหล ไม่รักกินนะ มันละกันกินมากมันกินมันเนี่ยอะไรกัน
นี่น้ำอัดลมโบราณนะคะ น่ารักนะเหมือนโรงหนังเลยค่ะ นี่ทำโซนถ่ายรูปสวยมาก ของกินเขานะคะ ขวาซ้ายเลย หากเพื่อนๆเข้ามาทางเดียวกับลิฟต์นะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องสนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะคะ ตรงมาทาง HM ค่ะ ก็จะเจอนะคะ หาไม่ยากเดินใกล้นิดเดียว จะมีเวทีด้วยนะคะ เวทีที่เขาจะมีการแสดงที่มีศิลปินมาค่ะ เพื่อนๆ ยังไงลองเช็คทางเพจได้นะคะ ว่าวันไหนใครมาบ้างนะ พิมพ์เข้ามาทางเพจของ Fashion Island ได้เลยค่ะ บุษยาขนมไทยนะคะ มีมุมไหว้พระทำบุญนะคะ นี่ แม่ตานีกล้วยปิ้ง
แรกนะจะบอกให้
มีกาแฟโบราณ
คุณชายหมูกรอบที่เขียนอยู่
<laughs> ชิงช้าสวรรค์นั่งได้ด้วย น้ำพริกนะคะ แล้วก็ผักสดๆเลย
ซื้ออาหารได้เลยฮะใหม่ๆกันเลยครับ
หอมมากเพื่อนๆ ต้อยมาเลิศนะคะ มีน้ำพริก แล้วก็มีหมูย่างสูตรเมืองตรัง ของกินเยอะมากเพื่อนๆ มีหลายโซนนะคะเนี่ย เดินฉีกซ้ายฉีกขวามีหมดเลย ข้าวเกรียบอีกหนึ่งร้านค่ะ บ้านข้าวเกรียบนะคะ ปังเวอร์ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เรียกว่าเขาจัดงานน่ารักแล้วเขาก็ทำเป็นแบบเหมือนย้อนยุคอะนะคะ ยุค70 80 90เนี่ยปนๆกัน กล้วยปิ้งค่ะ ผลไม้มีนะคะ ปอกแล้วก็มี ยั่วๆทุเรียนขีดละ89ค่ะ เพื่อนๆเพลงเขาจะย้อนวัยนะคะ แบบดาดาดาอย่างเงี้ย ติ่มซำหลังจวนค่ะเพื่อนๆ ติ่มซำเจ้าอร่อยนะคะ ขยับขยับบ้านปลาทูมหาชัย อันนี้ลีอิกเซงค่ะ ขาหมูนครปฐมนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ ทางขวาเรายังไม่ได้ไปเลย ร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มาทางมุมขวามือค่ะ บ้านโดนัทนะคะ มีชิฟฟ่อน มี เอแคลร์ ร้านนาค่ะ คนเยอะนะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์คนยังเยอะขนาดนี้เลย ขนมจีนอีกหนึ่งร้าน
ค่ะรับอะไรสั่งได้นะคะ
น้ำยาปูใบแตะ ฝ่ายยิ้มนะคะ ลูกชิ้นปลา มียำปลาดุกฟูด้วย ของกินเพียบเลย ตัวลิศนะคะ อยู่เสาวรีชัยเนี่ยมาไม่ยากเลยนะคะ ก็มีรถสายเดียวมาถึงนะคะ 26 ก็มีมา แต่ว่า 26 ส่วนมากเป็นรถเมล์ร้อนนะคะ จะนั่งร้อนหน่อยนะคะ แล้วก็ระยะทางค่อนข้างไกล มีรถตู้ค่ะเพื่อนๆจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ฝั่งเกาะดินแดงค่ะ รายละเอียดนะคะ รถเมล์สายต่างๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดของงานเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์บนสุดปักหมุดนะคะ ร้านนี้หอมจัง ร้านพระสุดนะคะ คุณชายหมูกรอบ จิ้มด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้คุณอาร์ตตัวสูงใหญ่นะคะ นิดหน่อยนะคะ พอให้เพื่อนๆเห็น เอาแต่หมูกรอบเขาหอมหอมมาแต่ไกลเลยค่ะ
นี่ไงคุณชายหมูกรอบ
จีรพันธ์ไก่ย่างนะคะ เนื้อฝอยทอดกรอบค่ะ ตัวลิศบางครั้งนะคะเพื่อนๆร้านที่เขาเป็นกระแสหรือว่าดังมากๆอะไรเงี้ยบางทีลิศก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่ได้จดจ่อแต่ว่าร้านดังๆนะคะ ร้านไหนไม่ดังอะไรเงี้ยบางทีลิศ ก็ถ่ายก็ชอบถ่ายด้วย ร้านไหนอยู่ลึกคนไม่เข้าอย่างเงี้ยลิศก็จะเข้าไปนะคะ ไปถ่ายให้เพื่อนๆเห็น เพราะว่าร้านที่เขาดังแล้วเนี่ยเขามีพื้นที่สื่อเยอะแล้วนะคะ Chef's Table ค่ะ เมื่อกี้ซื้อน้ำข้าวโพดนะคะ จากกรมส่งเสริมการเกษตรอ่ะเขาเป็นจากเกษตรกรนะทำเองขายเองค่ะ เป็นน้ำข้าวโพดแท้ๆเพียวๆจริงๆนะคะ คือไม่ใส่น้ำตาลเลย กินแล้วรู้สึกถึงความธรรมชาติจริงๆอะค่ะ ขายขวดละ20 บาท ของถูกมากค่ะ ที่เกษตรกรเอามาขายเองอะนะคะทำเองขายเองนมพงนมแพะขวดละ20คลิปก่อนหน้านี้นะคะ จะมีลอยๆขึ้นมาตอนช่วงนาทีที่2ค่ะเพื่อนๆ ตลาดนัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ อยู่ตรง BTS มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางออกที่1เลยค่ะ เขาจะมีตลาดทุกวันจันทร์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปอุดหนุนสินค้าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปและพ่อค้าแม่ค้าเกษตรได้นะคะ มิลินข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ พวกข้าวหมูทอดร้านทอดแหลกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปมุมที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ ลิได้เต้าหู้มาค่ะเต้าหู้แบบเต้าหู้ทอดโพธารามนะคะ จากตลาดนู้นน่ะ40 บาทหนัก <laughs> ได้ชิ้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีน้ำ2 ขวด3 ขวดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวลิศจะดูนะคะ ว่าจะ ทานอะไรนะคะ จะแบกอะไรได้ <laughs> นี่ไงคุณชายหมูกรอบนะคะถ้าคุณชายหมูกรอบเพื่อนๆดูตรงนี้ไว้นะคะ จุดนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็เจอค่ะ จุดที่ทำบุญไหว้พระนะคะ
คุณชายหมู
ลูกชิ้นปลาเยาวราชร้านนี้ขายดีนะคะ ไปไหนก็ขายดี อยู่ใกล้กันกับครัวอรัญญา ลูกชิ้นกุ้งเยาวราชค่ะร้านหญิงทิพย์นะคะ กิกกี้บะหมี่หมูแดง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ใช่ มันไก่ก็กินไปแล้ว
โอ้โห
แม่เอาไว้กินตอนเย็น
แม่บุญเรืองนะคะลูกชิ้นเยอะนะลูกชิ้นนี่บางครั้งรสชาติเขาคล้ายๆกันอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆ ป้าวิไลมาค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณเนี่ย20 บาท <laughs> ร้านนี้น่ารักนะคะ ขายราคาน่ารัก แล้วก็มีน้ำโหลแบบสมัยก่อนนะคะ หมูยอและวชาลิสานะคะกระท้อน ขนมเบื้องยวนขนมครกสิงคโปร์ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มค่ะเพื่อนๆร้านเพชรเชียงใหม่นะคะ แม่สินี ชุติมาค่ะข้าวหลามนะคะมีขนมจาก ข้าวหลามหนองมนนะคะ บาริกาน้ำปลาหวาน แล้วก็แม่พลอยนะคะเดี๋ยวก้มต่ำนิดนึงค่ะ แม่พลอยมีบะจ่างนะคะห่อใบบัวมีกระเพาะปลาค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องด้วย ทางนี้เป็นขนมหวานนะคะแม่พลอยนี่อยู่ใกล้ชิงช้าสวรรค์ค่ะ คิดจะแบกกล้วยกลับบ้าน ลาบูบูก็มี ขยับมาทางนี้นะคะเป็นพวก แฟชั่นค่ะเดี๋ยวเข้าไปนะคะขวามือออกมา โหมีหินมีพลอย เครื่องประดับนะคะ สร้อยคอ และก็มีเขียงค่ะ <laughs> สายตาเริ่มยาวไกล อันนี้นะคะสายมูค่ะ เคสมือถือนะคะ เป็นพวกพระวิสุเขาเรียกอะไรนะ เจ้าพระแม่อุมาเทวีนะคะ พระพิฆเนศอะไรพวกนี้นะ ลิศก็อาจจะพูดผิดไปขออภัยด้วยนะคะ สำหรับสายมู แว่นตาค่ะ แว่นกันแดด เสื้อผ้าค่ะ กะลาดูดีนะคะ มีสร้อยหยกนะคะ เครื่องประดับจากกะลามะพร้าวค่ะ ผ้าไทยก็มี เครื่องครัวนะ เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องครัวราคาถูก อันนี้เป็นถุงอบสมุนไพรนะคะ นวดประคบอะไรต่างๆ บางร้านเขาติดห้ามถ่ายรูปนะคะ เวลาลิศถ่ายวิดีโอไปเนี่ยบางทีตาต้องไวนิดนึงค่ะ ถ้าเขาติดว่าห้ามถ่ายรูปเนี่ยลิศจะต้องไปตัดทิ้ง หรือว่าบางครั้งเนี่ย เวลาที่ลิศไปถ่ายพวก ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบางทีเขาอาจจะพูดเปรียบเทียบร้านเขากับร้านคนอื่นอะอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ลิศก็ต้องเอาไปตัดทิ้งค่ะ คือมันจะไม่ได้นะคะ มันจะแบบไปอ้างแล้วแบบเหมือนกับร้านตัวเองดีร้านนู้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือลิศก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องคอยระวังให้พ่อค้าแม่ค้าด้วย เพราะว่าบางครั้งเราเอากล้องไปถ่ายเขาเลยอ่ะ เขาอาจจะไม่ทันไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ เพื่อนๆ ไม่ทันระวังคำพูดอะไรแบบเนี้ย เวลาเราทำคลิปอะเราก็ต้องคอยเซฟให้เขานะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเราไม่ดีนะคะ น้ำตาลสดค่ะ มีข้าวแช่ด้วย ตรงนี้เป็นหลังชิงช้าสวรรค์ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมลิศถึงดูแลสุขภาพลิศถึงรักสุขภาพนะคะ เพราะว่าลิศแบบอยากอายุเยอะแล้วได้มาเดินเที่ยวนะคะ แบบคุณป้าคนนี้นะคะ แบบพี่ๆแบบ คุณลุงคุณป้าคุณยายหลายๆท่านนะคะ ที่มีอายุแล้วแบบยังออกมาเดินเที่ยวได้ยังแข็งแรงนะคะ อยากเป็นแบบนั้นค่ะ อุ้ยลืมแล้วเนี่ยร้านเฮียหมูสะเต๊ะเนี่ยร้านนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆร้านน้องเนี่ย เฮียหมูสะเต๊ะนะคะ สัมผัสนุ่มและเร้าใจค่ะนี่ๆๆ เดี๋ยวนะรีบเจอร้านน้องที่ไรนะแบบมันปลายคลิปทุกทีเลยร้านเนี้ย เฮียหมูสะเต๊ะนะคะฝากด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ งานน่ารักน่ารักนะคะของกินเยอะแยะเลยอ่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะมาง่ายมาสะดวกนะคะมีที่จอดรถนะคะรถเดินทางง่ายนะคะ ก็มากันนะคะถึงวันที่19วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ